แอมมี่ เพนกวินชู 3 นิ้วทักทายหลังได้รับการปล่อยตัว ปล่อยตัวแอมมี่ เพนกวิน ชูสัญลักษณ์ 3 นิ้วทักทายมวลชนเมื่อพ้นเขตเรือนจำ นั่งรถเดินทางกลับบ้านทันที ส่วนเพนกวินส่งรักษาตัวโรงพยาบาล วันที่ 11 พ.ค. 64 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ศาลนัดไต่สวนคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว นายพริช ชิวารักษ์หรือเพนกวินจำเลยที่ 1 นายภานุพงษ์จาดนอกหรือไม้จำเลยที่ 6 แกนนำกลุ่มราษฎร และนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่ เดอะบอททอมบลู จำเลยที่ 17 ศิลปินกลุ่มราษฎร กรณีถูกขังไม่ได้รับการประกันตัวในคดีชุมนุม 19 กันยา ทวงอำนาจคืนราษฎร หมายเลขดำอ 287/2564 เฉพาะในส่วนของนายชัยอมรถูกขังไม่ได้รับการประกันตัวจากคดีเผาหน้าเรือนจำ ภายหลังเสร็จสิ้นการไต่สวนนายชัยอมรจำเลยที่ 17 และนายพริชจำเลยที่ 1 ในช่วงบ่าย ก็ไม่มีการดำเนินการกระบวนการพิจารณาใดๆต่ออีกเป็นเวลานานกว่า 3 ชั่วโมง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ข่าวทันกระแส